สวัสดีครับ วันนี้พบกับเมนู Classic Cocktail ที่มีชื่อว่า Pina Colada ครับ ส่วนผสมแรกเป็น light rum ครับ 45 ml จากนั้นตามด้วยน้ำสับปะรดครับ 90 ml ต่อมาเป็นกะทิครับ 30 ml หรือว่า Coconut Milk น้ำเชื่อมครับ 30 ml เช่นกัน เอาละเติมน้ำแข็งครับ จากนั้นก็เริ่มทำการเขย่า เขย่ารัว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  เปิด bottle shaker ออกมาครับ ชิมสักหน่อยก่อนที่จะเสิร์ฟลงสู่แก้วนะครับ เอา cocktail strainer มาวางด้านบน จากนั้นก็กรองลงสู่แก้วสวยๆ ใช้แก้วชนิดใดก็ได้นะครับ เที่ยวที่มีในบ้าน ครับ สุดท้ายขาดไม่ได้ครับคือการตกแต่ง เราจะเอาส้มสไลด์มาบิดให้เป็นกรวยทรงกลม คล้ายๆถ้วยนะครับ แทงลงไป เลือกใบมิ้นท์ครับ หรือว่าใบสะระแหน่ สวยๆสัก 2-3 ช่อ จากนั้นก็ยัดลงไปในส้มสไลด์ครับที่เราบีบตกแต่งให้เป็นกรวย วางด้านบนครับเรียบร้อยแล้วครับ Pina Colada เมนู Classic Cocktail ยอดนิยมอันดับที่ 27 ของโลกในปี 2023